สวัสดีค่ะทุกเพื่อนทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอร โมกศรีและผองเพื่อนค่ะ นัดนี้นะคะเป็นนัดที่ 3 ของ victorina Himeji มาเยือนฟอเรสต์ลีฟคุมาโมโตะถึงถิ่น ชุดเยือนนะคะ ก็จะสีหวานแหววประมาณนี้ ไม่ได้ใส่เป็นกระโปรงนะคะ วันนี้บุ๋มบิ๋มของเรานะคะ ปล่อยผมหน้าม้าลงด้วย kawaii girl สุดๆเลยค่ะ เซต1กับเซต3นะคะ ชิวๆเลย มีช่วงบุ๋มบิ๋มนะคะ ได้ไปพักหายใจแป๊บหนึ่งด้วยค่ะ ส่วนเซต2นะคะ สนุกสูสี victorina Himeji มาเฉือนเอาชนะช่วงปลายเซตทำให้นัดนี้ victorina Himeji เก็บชัยชนะเป็นนัดที่ 3 อย่างต่อเนื่อง แบบไม่เสียเซตให้ใครเลยค่ะ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-12 25-21 และ 25-12 ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่สถิติหลังเกมรายบุคคลกันบ้างค่ะ นัดนี้นะคะบุ๋มบิ๋ม top score อีกแล้ว 20 แต้ม จากการตบ 17 บล็อก 3 ค่ะ top score 3 นัดติดแล้วนะคะ นัดนี้บุ๋มบิ๋มนะคะ ขึ้นตบ 38 ครั้งได้ 17 แต้ม คิดเป็น 44.7% ค่ะ บล็อก 3 แต้มนะคะ รับบอลแรก 14 ลูก รับเยี่ยม 6 ลูก รับดี 4 ลูก คิดเป็น 57.1% ค่ะ เปอร์เซ็นต์ดีทุกนัดเลยค่ะ เก่งมากบีบี ส่วน MVP หรือ VOM วันนี้นะคะ เป็นของเบอร์ 10 อาริสะ อิโนอุเอะค่ะ ก็ทำได้ดีเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ top score ทำไป 15 แต้ม จากการตบ 13 แล้วก็บล็อก 2 แต่เปอร์เซ็นต์ตบเนี่ยดีเลยค่ะ เปอร์เซ็นต์ตบนะคะ 56.5% รับบอลแรกก็เยี่ยมนะคะ รับไป 19 ลูก คิดเป็น 65.8% ค่ะ เปอร์เซ็นต์ดีเลยทีเดียวค่ะ ก็เหมาะสมนะคะกับ VOM แล้วเก่งมากๆเลยค่ะ ไอริมิยาเบะนะคะ บอลเร็วของทีม เปอร์เซ็นต์ตบก็สูงมากๆเลยค่ะ 65% ลิเบโรนะคะ มาริโบริตะ เปอร์เซ็นต์รับบอลแรกก็ดีเลยค่ะ 65% สรุปว่าวันนี้นะคะ เล่นดีทุกคนช่วยกันเล่นได้ดีเลยค่ะ สำหรับนัดต่อไปของ victorina Himeji นะคะ พักแข่งยาวๆอีกแล้ว วันที่ 12 พฤศจิกายน เวลา 10 นาฬิกาบ้านเราค่ะ พบกับทีม GSS โตเกียวซันบีม รอเชียร์กันต่อค่ะทุกคน โปรแกรมแข่งเนี่ยห่างมาก อยากดูอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ